อันนับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับก่อนที่จะไปดูสเปอร์กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีข่าวที่จะมาพูดให้คนฟังนะครับก็คือว่าสิงห์บลูเชลซีครับต่อให้จะเปลี่ยนกุนซือแล้วหรือว่าโทมัส ทูเคิลไม่อยู่แล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ล้มเลิกแผนที่จะล่าตัวดีแคลน ไรซ์นะครับ ทางด้านนักข่าวอย่างดีนโจนส์ครับเขาบอกว่าทางเชลซียังไม่ได้ล้มเลิกแผนที่จะดึงตัวดีแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาร่วมทีมแม้ว่าทูเคิลเองจะไม่ได้คุมทีมแล้วก็ตามในตอนนี้นะครับ ที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าสิงห์บลูเชลซีเดินหน้าจีบกองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างดีแคลน ไรซ์เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งทางนายใหญ่ชาวเยอรมนีอย่างทูเคิลหวังว่าจะได้ตัวดีแคลน ไรซ์ก็มาทำหน้าที่แทนเอ็นโกโลกองเต้ครับที่อายุป่าเข้าไปเลข 3 ไปแล้วถึงแม้ว่าทางโทมัสทูเคิลนะครับจะโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของเชลซีไปแล้วแต่ว่าทางโจนส์ครับก็ยังยืนยันว่าเชลซียังไม่ได้ล้มเลิกแผนที่จะดึงตัวดีแคลน ไรซ์เนี่ยมาร่วมทีมต้องการอยู่เหมือนกัน การไปของโทมัสทูเคิลนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อวิสัยทัศน์ของเชลซีแต่อย่างใดเลยในการเซ็นสัญญากับดีแคลน ไรซ์ยังมีคนที่อยู่ในสโมสรที่พร้อมจะเข้าหาดีแคลน ไรซ์ครับเมื่อถึงเวลาโจนส์บอกกับ Give Me Sport นะครับ ดีแคลน ไรซ์ครับกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอีกครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับโดยลงเล่นไป 48 เกมทุกรายการทำได้ 4 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ส่วนปีนี้เนี่ยก็ลงเล่นไปแล้ว 8 เกมทำได้ 1 แอสซิสต์นะครับถือว่าฟอร์มก็ดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับดีแคลน ไรซ์ ต่อให้ทางทูเคิลไม่อยู่ครับแต่ว่าทางเชลซีก็ยังอยากได้ตัวเขาอยู่นะครับเพราะว่าเป็นกองกลางคุณภาพชั้นดีเลยนะครับมาฟังข่าวกันต่อเลยกับอีกคนนึง ก็คือว่าตอนนี้ครับสิงห์บลูเชลซีขอไปร่วมวงชิงลายเซ็นจูด เบลลิงแฮมอีกคนแล้วนะครับ มีข่าวออกมานะว่าเดิมทีมี 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่อยากได้ตัวจูด เบลลิงแฮมครับดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้นั่นก็คือหงแดงลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับพร้อมประมูลราคาสู้กันแต่เผอิญว่าล่าสุดครับสิงห์บลูเชลซีก้าวมาเป็นอีกทีมคู่แข่งหนึ่งครับเพราะทีมเนี่ยต้องการถ่ายเลือดใหม่ในแดนกลางเพราะว่า 2 ตัวเก่าอย่างจอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยจ่อจะหมดสัญญาเดือนมิถุนายนปี 2023 และยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับสัญญาใหม่ของพวกเขาด้วยนะครับ นั่นเลยทำให้มิดฟิลด์ค่ายเสือเหลืองอย่างจูด เบลลิงแฮมครับถูกจัดไปเป็นประเภทของมันต้องมีแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซะแล้วในตลาดซัมเมอร์หน้าต้องไปล่ากับพวกเขาซะแล้วครับเพราะฟอร์มของจูด เบลลิงแฮมเนี่ยไปเข้าตาเจ้าของสโมสรอย่างท็อดด์ โบลี่เป็นอย่างมากเลยในตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าสัญญาปัจจุบันของจูด เบลลิงแฮมครับเหลือถึงสิ้นฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะเดิมทีมีการรับปากว่าจะขายออกที่ราคาประมาณ 51 ล้านปอนด์ครับเรทเดียวกับที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยขายเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่เมื่อมีการแข่งขันถึง 3 ทีมเนี่ยจะทำให้ราคาถีบสูงถึง 100 ล้านปอนด์ไปเลยนะครับแล้วการจับจ่ายราคาแพงเนี่ยดูไม่ใช่ปัญหาของเศรษฐีอเมริกันอย่างท็อดด์ โบลี่ครับเจ้าของทีมเชลซีสักหน่อยนะครับเพราะซัมเมอร์ล่าสุดเนี่ยรอบเดียวเขาเปย์ไปถึง 271 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้นะครับ ถือว่า อยากได้อยากโดนเหมือนกันสำหรับเสี่ยท็อดด์ โบลี่สำหรับจู๊ด เบลลิ่งแฮมนะครับถือว่าตอนนี้เนื้อหอมมากๆแล้วก็ฟอร์มนี่เป็นที่เตะตาของใครหลายๆทีมเหมือนกันนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงอนาคตของจู๊ด เบลลิ่งแฮมคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยแล้วก็รวมไปถึงดีแคลน ไรซ์ด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับเดี๋ยวไปดูบอลกันต่อเลย